สวัสดีค่ะเนี่ยค่ะก็มาพบกับถูกใจใช้แล้วชอบนะคะประจำเดือนมิถุนายน 2560 นั่นเองนะคะวันนี้นะคะก็มากันแบบ เครื่องสำอางค่อนข้างแน่นเลยทีเดียวนะคะมาเริ่มกันเลยวันนี้มาแปลกนิดนึงขอเริ่มด้วยลิปสติก นั่นก็คือตัวนี้ค่ะ Kat Von D นะคะตัวนี้ก็เป็น liquid เป็น matte นั่นเองนะคะซึ่งหลายๆคนก็น่าจะชอบแล้วก็ใช้อะไรกันไปนานแล้วนะแต่ว่าตัวนี้ที่ว่าเพิ่งซื้อมาเมื่อประมาณเมษา พฤษภาต้นเดือนนะแล้วก็ใช้มาตลอดนะคะนั่นก็คือสี Lolita 2 คือเขาฮิตกันมานานแล้วแต่ว่ายังไม่เคยมีพอมีแล้วก็ชอบนะคะเป็นสีที่สามารถใช้บ่อยทาได้ง่ายที่เริ่มด้วยลิปสติกก็เพราะว่าเนี่ยที่เห็นอยู่คือทาแล้วก็ไปกินไก่ทอดมานะคะ <laughs> แล้วมันก็เหลือประมาณนี้จะให้เห็นว่าสีมันค่อนข้างติดทนนะสำหรับการ ใช้ชีวิตประจำวันนะคะซึ่งมันมีการกินที่เป็นของมันมันก็จะยังอยู่แต่ว่าตรงข้างในอย่างเงี้ยมันก็จะหายนะคะซึ่งก็ไม่ใช่ปัญหาเราก็สามารถเติมได้ข้อดีคือเนื้อมันค่อนข้างเหลว ทาง่าย แล้วก็ทาทับได้นะคะไม่แยกชั้น นี่คือ ที่เริ่มมาเป็นอันแรกแล้วทา ให้ดูอย่างนี้นะคะว่า ปากลบนั่นเอง อ่ะชอบมากถ้าสมมติว่าใครที่ชอบโทนมันส้มๆนิดนึงนะคะก็ไปเอา Lolita 2 แต่ถ้าแบบชอบอมชมพูหน่อยนึงอะไรเงี้ยก็ Lolita เฉยๆอันนั้นก็น่าจะสวยนะคะเป็นสีฮอตฮิตอยู่แล้วนะอันนี้นะคะชอบมากนะคะต่อมานะคะมากันที่ลิปสติกอีกตัวหนึ่งนะคะที่ได้ใช้แล้วก็ชอบนะคะนั่นก็คือตัวนี้ค่ะ Maybelline New York แต่ว่าเป็นรุ่น3สีแล้วก็เป็นรุ่น3สีที่เป็นสีออกมาใหม่นะคะคือจริงๆเขาออกมา4สีนะคะแต่ว่าที่ชอบเป็นตัวนี้คือมันออกแบบส้มๆแล้วก็ดูระเรื่อแล้วมีความชมพูขอบปากอะไรเงี้ยคือมันเป็นสีส้มสีชมพูพอทารวมกันออกมาแล้วมันแบบสวยดีอ่ะมันก็เป็นอมแดงอมส้มดูทาแล้วดูธรรมชาติดูแบบ ดูสีแบบ พูดไม่ถูกแต่ว่าตัวนี้มันเป็นสีที่ติดทนมากเลยนะคะโดยเฉพาะสีข้างนอกนะคะเป็นสีที่แบบติดทนมากนะใครว่าเป็นสีออกกรอใสๆไม่นะคะสีค่อนข้างชัดเลยทีเดียวนะคะสำหรับตัวนี้นะคะมาต่อกันที่มาสคาร่าแล้วกันไหนๆก็จะมึนแล้วก็มึนต่อไปนะคะนี่ค่ะเป็นตัวที่ใช้ในช่วงเดือนที่ผ่านมาแล้วก็ชอบนะคะตัวนี้ของ Mistine นะคะ Open Up Peacock Mascara นั่นเองเป็นรุ่นนกยูงลำแพนนะคะซึ่งถ้าย้อนไปดูวิดีโอสักที่แล้วหรือไงเนี่ยว่าเพิ่งจะลงรีวิวตัวนี้เอาไว้นั่นเองนะคะก็ชอบในความหัวแปรงสไปรัลของเขาแบบนี้นะคะแล้วก็มันสามารถที่จะปัดเข้ากับขนตาแบบซอกซอนโดยขนตาล่างเนี่ยก็อาจจะยากนิดนึง แต่ว่าขนตาบนเนี่ยยิ่งปัดแล้วก็ยิ่งยาวเหิน เหาะเหินเดินอากาศบ้างนะคะตัวนี้ คือแบบมันใช้ดีนะแล้วของ Mistine นี่คือมัสคาร่าหรือใช้ดีหลายตัวเลยอะอันนี้คือเขาส่งมาให้เดี่ยวๆตัวดีตัวเดียวเลยก็เปิดมาแล้วก็ลองเลยแล้วก็ชอบนางนะคะก็ขอบคุณ Mistine ด้วยนะคะตัวต่อมานะคะก็มาอยู่กันที่ผลิตภัณฑ์ ตาเหมือนเดิมนะคะนั่นก็คือตัวนี้ค่ะเป็น Touch In Sol นะคะ ตัวนี้นะว่าอยากได้มานานมากแล้วนะคะแต่ว่าเพิ่งจะมีโอกาสไปหยิบตัวนี้มาซึ่งสีที่อยากได้เป็นสีอมน้ำตาลแต่ว่ามันหมดนะคะแต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นสีที่กึ่งจะแดงหน่อยๆเทานิดๆน้ำตาลน้อยๆพูดไม่ถูกนะคะก็ถือว่าโอเคนะคะที่ชอบก็คือ มันมีความวิ้งตาเปียกอย่างเงี้ยเอามาทาแบบว่า top มันเป็นเหมือนผงนะคะแต่ว่าเป็นผงที่มีความครีมนิดๆนะเวลาทาแล้ว blend แล้วมันก็จะเป็นแบบเนี้ย ดูสิ ตาเปียกไปอีกนะคะคือเงามากและอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นแบบ อีกสีหนึ่งซึ่งจะเปียกแบบเหลวกว่า งี้นี่นะคะฝั่งนี้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ใช้แต่ฝั่งนี้นะคะแต่ก็ ดีนะเพราะว่าเนี่ยมัน อมเทาอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าเราแต่งหน้ายังไง พอถึงเวลาก็เกลี่ย มันก็จะแบบโอ้โห วิ่งวาวไปอีกนะคะสวยมากเลยอะชอบมากเลยนะคะสำหรับตัวนี้แต่ว่าข้อเสียคือราคามันสูงไปสักนิดนึงนะแต่ว่าก็ไปพยายามจะหาตัวอื่นมาทดแทนอยู่นะคะตอนนี้กำลังหาอยู่เพราะว่าชอบอะไรที่มีความตาเปียกเนี้ยเดี๋ยวทาลงบนตาให้ดูไหม จะได้เห็น ลบยากไปอีกนี่ค่ะเวลาใช้นะใช้แค่นี้ แต่เปิดมันก็จะ ปลิวนิดนึง is is อะระวัง อะไรคือ is is อะระวัง นี่ค่ะทาลงมาอย่างเงี้ย ข้างนี้ด้วย นิดเดียวพอ วาย ปกติก็ไม่กระจายขนาดนี้นะพอทาให้ดูแล้วกระจายเลยว่าแบบ แล้วก็มือเกลี่ยค่ะ นี่ มันก็จะแบบ ปริบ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 อย่างเงี้ย นี่นะคะมันก็จะมีความแบบว่าวิงเกิดขึ้นอย่างเงี้ยนิดหน่อยอย่างเงี้ยพอทาแบบ top ไปกับสีอะไรก็ได้ top สีแดงสีส้มสีน้ำตาลอะไรก็ได้อะคือด้วยความที่มันวิงมากมันออกมาแล้วมันก็สวยมากเลยอะชอบแต่ว่านี้คือไม่ได้ตั้งใจมากนะมันแบบ ไม่ <laughs> ประมาณนั้นนะคะก็ชอบนะคะตัวต่อมานะคะที่ใช้บ่อยนะคะในเดือนที่ผ่านมานะคะนั่นก็คือตัวนี้จริงๆใช้มาสักพักแล้วนะถ้าเห็นในคลิปต่างหน้าก็น่าจะเห็นว่าใช้แต่ตัวนี้นะคะก่อนหน้านี้จะใช้เป็น Heavy Rotation มันหมด ก็เลยหยิบตัวนี้มาใช้สีดีมากๆนะคะตัวนี้สีค่อนข้างดีแต่ว่าเวลาใช้ตัวหัวอันเนี้ยจะใช้ยากนิดนึงก็เลยจะใช้แต่แปรงตรงนี้ ซึ่งมันทำให้สีน้ำตาลแบบ drop ลงเป็นนัวๆกำลังดี ผมเข้มหน่อยก็ใช้ได้นะคะ มันก็จะนัวๆเป็นน้ำตาลที่นัวๆชอบเลย Royal Brow Artist Chisel Strength ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า นะคะหน้าตาประหลาดแต่ว่าใช้ดีนะคะ ตัวต่อมานะคะนั่นก็คือตัวนี้ค่ะ โอ้โห เยินเชีย IT นะคะ เป็น ยี่ห้อ IT Cosmetic หรือ IT Cosmetic ก็ไม่รู้นะ ก็คือมันมีขายใน Sephora นะคะ ซึ่งตัวนี้ว่าไปได้มาจาก Sephora แบบ จิ๋วคือเป็นขนาดคือตัวใหญ่เขาประมาณ 1,500 หรือไงก็ไม่แน่ใจค่ะ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวเล็กที่เขามีขายเขาจะมีตัวเล็กให้ทดลองซื้อใน Sephora ดีมากเลยอะไปดูใกล้ๆที่มัน คิดตังค์มันจะมีโซนอยู่นะคะที่ไปดูมาเนาะแล้วตัวเนี้ยเป็นตัวที่มีคนบอกว่าเฮ้ยมันดีนู่นนี่ก็เลยไปซื้อมาลองบ้างราคาค่อนข้างสูงตัวนี้ประมาณ650มั้งตัวนี้นะคะ สี medium นะคะที่ว่าใช้นะคะ ก็คือเป็น CC หรือเป็นคล้ายๆกับรองพื้นนั่นแหละ ก็เป็นเหมือน CC ครีม BB ครีมอะไรสักอย่าง เนื้อมันก็เหมือนแบบพวก BB ครีมอะค่ะ แต่ว่าเขาเรียกว่า CC เพราะว่ามันก็คือจะปรับผิวอะไรนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะพอใช้แล้วนะว่าไปใช้แล้วก็ใช้ชีวิตทั่วๆไป คือหน้ามันดูแบบ หน้าเด้งอะหน้ามันดูเนื้อผิวนี่คือดูแบบว่าดูเป็นผิวเราสุขภาพดีอะดูแบบว่าเอ้ยดีมากเลยแล้วสี medium นี่คือสีพอดีผิวว่าเลยนะคะว่า NC 35นะคะ ก็บางคนเขาก็จะบ่นว่าเฮ้ย medium มันอาจจะเข้มไปหรือว่าบางคนก็จะบ่นว่าสีไอไม่ตรงบ้างแต่เขาว่า medium คือพอดีเลยนะคะแล้วก็ชอบมากเลยนะคะ ก็เลยเป็นตัวที่แบบว่าถ้าพกไปไหนพกพาอะไรเงี้ยไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็จะเอาไปอะไรเงี้ยง่ายดีแล้วก็ใช้ดีมากด้วยนะคะ ตัวนี้ชอบเลยอ่ะ นี่ ไม่เคยรู้จักยี่ห้อนี้มาก่อนแต่ว่าเห็นว่ามีขายใน Sephora นะก็เลยซื้อมาลองแล้วก็ประทับใจนะคะอ่ะ เดือนที่ผ่านมาว่าใช้แป้งพับตัวนี้บ่อยมากเลยค่ะ แป้งเจ้านางนะคะ ซึ่งก็เป็นแป้งที่ไม่รู้ว่าเอามาพูดใน favorite หรือยังนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะว่ามีแค่เบอร์1กับเบอร์2ซึ่งตอนนี้ว่าใช้เบอร์2แล้วว่าก็ได้ข่าวว่าเขาออกเบอร์3มาแล้วนะคะ ยังไม่ได้ลองแต่คิดว่าเบอร์3น่าจะพอดีกับวาเลย แต่ว่าว่าใช้เป็นเบอร์2เนี่ยเพื่อที่จะเอามาแบบ อย่างนี้ ปัดอย่างนี้นิดนึงคือไม่ได้ปัดแบบว่าโบกเต็มหน้าอะไรอย่างนี้คือปัดแค่ช่วงประมาณกลางกลางหน้ามันก็จะสีแบบพอดีแต่คิดว่าเบอร์3น่าจะดีนะเพราะตัวเนี้ยมันกันน้ำกันเหงื่อแล้วก็ทำให้หน้าดูแบบว่าเด้งใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ ว่าใช้ใช้หยุดหยุดจะใช้หยุดหยุดแต่ว่าช่วงเนี้ยใช้แบบ ค่อนข้างต่อเนื่องกันเป็นเดือนนะคะก็เลยเอาหยิบมาพูดถึงนะคะสำหรับแป้งเจ้านางราคาถูกและดีด้วยประมาณ300 บาท 399 มั้งแต่เขาชอบมีโปร300บ่อยๆไปดูได้นะคะ ตัวนี้นะ อ่ะตัวต่อมานะคะก็คือกาวติดขนตาปลอมค่ะ ซึ่งตัวนี้วาคิดว่าน่าจะเคยเอามาเป็น favorite ไปแล้วในเดือนหรือปีที่ไหนก็ไม่รู้ แต่ว่าเดือนล่าสุดวาได้ไปซื้อตัวนี้มา คือเวลาวาจะซื้อกาวติดขนตาเนี่ย วาก็จะซื้ออยู่แค่ D Up นะคะแล้วก็ Cosluxe นี่แหละที่ราคาพอๆกันแล้วก็คุณภาพพอๆกันนะคะแล้วเดือนที่ผ่านมาเนี่ยใช้ตัวนี้ตลอดเลยแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาขนตาเด้งเท่าไหร่นะแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยนางโอเคนางช่วงนี้หรือว่าหลอดนี้ดีหรืออะไรไม่รู้แต่คือปกติการขนตาหัวเด้งหางเด้งมาเริ่มปกตินะคะแต่ว่า ตัวนี้ใช้ตลอดเดือนตลอดที่ผ่านมา2เดือน3เดือนที่ผ่านมาก็รู้สึกว่าเออนางโอเคนะคะก็ happy กับ Cosluxe ในช่วงนี้เดือนนี้ที่ผ่านมานะจ๊ะสำหรับกาวติดขนตาปลอมนะคะส่วนขนตาปลอมนั้นเดือนนี้ว่าใช้ของ NessyChoice บ่อยมากนะคะเป็นตัวที่แบบติดแล้วสะพรึงเวอร์มากแต่เดือนที่ผ่านมา สิ่งที่มาแทนที่ตัวสะพรึงนั้นก็คือเป็นรุ่นธรรมดาค่ะเป็นรุ่นแบบบางๆหน่อยไม่ได้เยอะแยะอะไรนะคะคือปกติว่าไม่ได้เกี่ยงยี่ห้อนะยี่ห้ออะไรก็ได้ที่ใช้บ่อยๆก็คือบอกต่อ NessyChoice แล้วก็อายุมินะคะแต่ว่าอันเนี้ยมันมีพอดีเลยแล้วเป็นไซส์ที่แบบกำลังดีเราไม่อยากติดขนตาที่มันหนักหนาสาหัสมากช่วงนี้อยากกรีด liner นิดๆก็เลยเปลี่ยนมาใช้แบบนี้นะคะซึ่งมันก็โอเคนะคือเป็นแกนแบบว่า ผ้านะคะแล้วก็มาติดพอติดแล้วมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดูเหมือนธรรมดานะแต่พอติดเข้าไปแล้วดูแบบสะพรึงเบาๆแล้วปัดขนตาได้เพิ่มอีกนะคะเวลาขนตาที่มันเป็นกล่องแบบนี้เราก็จะกล้าปัดขนตาเพิ่มได้อย่างเงี้ยมันก็เลยจะแบบทำให้ดูสะพรึงขึ้นและดูสวยเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะชอบใช้ขนตาประมาณบางๆแบบนี้นะคะแต่ว่าวันนี้ใช้062นะคะที่ติดอยู่นี่เลยนะคะ1062จาก NessyChoice นะคะ นี่นะคะส่วนเดี๋ยวมีคนถามพี่ว่าคอนแทคเลนส์ของอะไรอันนี้คอนแทคเลนส์ของ Kitty Kawaii นะคะซึ่งคอนแทคเลนส์เนี่ยเป็นสิ่งที่อยากจะทำเป็น favorite อยู่แล้วเหมือนกันแต่ว่าหมดแล้วอะ favorite ก็คือAcuvue นะคะเป็นรายวันซึ่งที่เคยเห็นมาหลายๆคลิปที่ผ่านมาแต่คลิปวันนี้นะคะ ใช้เป็น Kitty Kawaii Lens ซึ่งเป็น สีอะไรอะรุ่นอะไรอะรุ่นอะไรสักอย่างอะสีน้ำตาลสวยมากเลยเนาะมันดูแบบฝอๆได้หน่อยยังไงไม่รู้เนาะวันนี้นั่นแหละเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวจะมาทำคลิปแยกให้อีกทีนึงแล้วกันนะจ๊ะมากันที่ตัวต่อไปนะคะนั่นก็คือหวีนั่นเองนะคะหวีจาก Air Motion นะคะซึ่งเป็นเจ้าของเดียวกับ Invisibobble นะคะซึ่งเขาเคยส่งให้วาแล้วอันนึงนะคะแล้วก็แม่ยึดไปแล้วนะเขาส่งมาให้ใหม่นะคะก็ กราบขอบพระคุณมากเพราะว่าหวีตัวนี้ว่าชอบมากเลยแล้วเวลาหวีดูเมื่อกี้เห็นปลายมันจะยุ่งๆอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเวลาหวีนะ ดูสิมันสามารถทำให้ปลายยุ่งๆเนี่ยดูดีขึ้นแล้วผมดูสุขภาพดีแบบ มีเวทมนต์อ่ะ นี่ดูคือว่าจะเป็นคนที่ปลายผมมันจะค่อนข้างแห้งแล้วก็รอตัด ตัวที่ฟอกให้มันหายไปนะคะคือช่วงนี้จะดูสุขภาพดีขึ้นเยอะมากแต่ว่าปลายมันยังแห้งๆอยู่พอใช้หวีแบบนี้มันจะทำให้ หวีได้ดีขึ้นแล้วก็มีผมสุขภาพดีขึ้นน่ะ นี่นะมันมีอยู่หลายยี่ห้อนะคะแปรงแบบนี้นะแต่ว่าไอตัว Air Motion จะเป็นตัวที่มีด้ามจับถนัดแล้วก็เบานะคะค่อนข้างที่จะชอบตัวนี้นะคะอันนี้ไปหาดูได้ใน Sephora หลาย ๆ ที่อยู่เหมือนกันนะ นั่นแหละ โอเค มาถึงตัวต่อไปนะคะ เป็นตัวนี้ค่ะ Perfect Oil Whip จะเครอะนิดนึง เพราะว่าไปเอามาจากห้องน้ำนะคะ ก็เป็นSenka Perfect Oil Whip ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ล้างหน้าแบบ oil แต่ปั๊มออกมาแล้วมันจะเป็นโฟม ไม่อยากปั๊มให้ดูเพราะว่ามันจะเลอะเทอะและเหนอะหนะอ่ะปั๊มก็ได้อ่ะมันเป็น oil นะคะ ตรงนี้เป็น oil ล้างหน้า คือใครที่มีปัญหาแบบว่าเฮ้ยเมียงว่ะหนูไม่ใช้ oil ค่ะพี่ เพราะว่า oil เนี่ยมันทำให้หนูแบบสิวขึ้นหน้าเวลาใช้ที่ไรสิวมาทุกทีเป็นเหมือนกัน พี่ก็เป็น แต่ว่าอันนี้นะคะเป็นอะไรที่ ไม่มีสิวอุดตันขึ้น แล้วก็ล้างสะอาดมากนะคะ เพราะว่ามันมากันในรูปแบบนี้ เดี๋ยวเราปั๊มให้ดู โอ๊ยไม่กล้าปั๊มเยอะ คือเนี่ยค่ะมันเป็น oil นะ แต่ปั๊มมาแล้วมันเป็นโฟมอ่ะ จริงๆมันจะหนานุ่มกลมบล็อกกว่านี้ แต่ว่านี่มันค่อยๆปั๊ม กลัวมันออกมาเยอะแล้วเลอะ ก็คือมันจะเป็นแบบ โฟมออกมาเลย แล้วพอเสร็จปุ๊บเราก็หน้าแห้งแล้วก็ถูเลยค่ะ ไม่อยากถูให้ดูเดี๋ยวจะเห็นว่ามันหลุดออกมาเลยทันทีนะคะ ก็ ช่วงเนี้ยว่าจะใช้ oil ตัวนี้ล้างหน้าตลอด เพราะว่า เป็นคนที่มีสิวอยู่ตลอดเวลาแล้วไม่ยอมใช้ oil นะคะ พอเวลาใช้ oil เนี่ยเราจะรู้สึกมันจะมีสิวอุดตัน แต่ว่าอ่ะเราก็เปิดใจมาลองใช้ตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็น oil มา มันมาเป็นแบบว่าวิปเราก็เลยกล้าใช้ มันจะไม่น่าจะอุดตันหรอกมั้งอะไรเงี้ย แล้วพอเราทำทาทาถูๆไปแล้วก็แตะน้ำหน่อยนึงแล้วก็ถูมันก็จะลื่นขึ้นแล้วก็ล้างอะไรเงี้ย เฮ้ยมันสะอาดแล้วมันทำให้ผิวรู้สึกว่าผิวที่เป็นสิวอุดตันอะไรเงี้ยน้อยลงนะคะ ว่าเป็นสิวอุดตันบ่อยมากๆตลอดเวลากรุบกริบ เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายไปเดี๋ยวหาย อันนี้ก็คือทำให้สิวอุดตันช่วงแก้มช่วงอะไรพวกเนี้ยที่เราเคยมีบ่อยๆเงี้ยลดน้อยลงจริงนะใช้ไปครึ่งขวดแล้วนะ ก็ happy มากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้ใครที่มีปัญหากับ oil อย่างที่บอกนะอยากให้ลองตัวนี้เลยค่ะ เพราะว่าถ้าเราแต่งหน้าหนักๆเนี่ยยังไงก็ต้องใช้ oil ล้างเราเข้าใจนะ เพราะว่าใช้พวก cleansing ต่างๆ cleansing water อะไรเงี้ยมันไม่พอจริงๆ แต่ว่าตัวเนี้ยมันทำให้ ล้างได้สะอาดถึงรูขุมขน นานๆใช้ทีก็ได้นะคะสำหรับคนที่กลัวแบบกลัว oil เหมือนวายอย่างเงี้ยก็อันนี้ใช้แทบทุกวันที่มีการแต่งหน้าหนักๆ แต่ถ้าวันไหนที่ไม่ได้แต่งหน้าเลยอย่างเงี้ยก็จะใช้เป็น cleansing cream อะไรอย่างงี้มากกว่าเพื่อที่จะล้างรูขุมขนออกมานะคะ แล้วก็พอล้างเสร็จแล้วก็เช็ดด้วยโทนเนอร์ด้วยนะคะ มันก็จะทำให้การบำรุงผิวอะไรเงี้ยก็เข้าถึงผิวได้ง่ายขึ้นเพราะเหมือนกับไปล้างตัวที่อุดตันในผิวนั่นเองนะคะ ก็จะทำให้หน้าเราน่าจะมีสุขภาพดีขึ้นก็หวังผลอยู่พอสมควรใช้มาเดือนที่แล้วก็ happy แล้วนะคะมาถึงตัวต่อไปนะคะ ก็เป็นตัวนี้ค่ะ Kat Von D คือตัวนี้เป็น palette เขาเรียกอะไรนะ contour นะคะ ซึ่งชื่อเต็มๆเขาคือ Shade and Light Contour Palette นั่นเองนะคะ ซึ่งก็ซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วตรงที่มันลดราคา 20%ใน Sephora แล้วก็ไม่เคยแกะใช้เลย เพิ่งจะมาแกะใช้ได้เดือนที่แล้วนี่แหละ เพิ่งจะแกะใช้ว่าเหมือนประมาณว่าจัดของแล้วเจอแบบเฮ้ยแกะสักหน่อยไหมราคาก็ไม่ใช่น้อยนะพอเสร็จก็แกะใช้มานะคะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยนางโอเคนางดีนะคะ คือว่าชอบในยี่ห้อเก่าๆที่เคยfavorite ไปในเดือนที่แล้วนะ ชอบอยู่แล้วแล้วก็ใช้อยู่ปกติ แต่พอแกะตัวนี้ออกมาใช้แล้วเนี่ยต้องบอกว่า เนื้อเนี่ยมันจะ ละมุนกว่านิดนึงนิดเดียวแต่ว่าคือเนื้อละมุนและเกลี่ยง่ายนะคะแต่ว่าสีเนี่ยวามีความรู้สึกว่าสีผิววาเนี่ย work มากเพราะว่าพอสีมันชัดมากอะพอแตะปุ๊บนะคือสีเนี้ยดูอ่อนสุดพอแตะปุ๊บโอ้โหเข้มป้าบมานี่เลยสำหรับคนที่สีผิวอ่อนอ่อนกว่านี้นั่นหมายความว่ามันจะเยอะเกินไปอะแต่ว่าสำหรับคนที่สีผิวเข้มอย่างวาเนี่ยมันจะพอดีแล้วก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็น favorite ของบางคนแล้วบางคนก็ไม่ค่อยได้ใช้ถ้าคนขาวๆน่าจะไม่ค่อยได้ใช้แต่ว่าคนเข้มเนี่ยแนะนำแต่ถ้าคนสีผิวไม่เข้มจริงๆเนี่ยอาจจะเยอะไปทาปึ้งเข้าไปแล้วอาจจะกลัวแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้นะคะสำหรับตอนนี้ต้องบอกก่อนนะก็ชอบเดี๋ยวนี้ไม่รู้เขาเปลี่ยนแพ็กเกจแล้วลดราคาอะไรของเขาหรือเปล่าไม่รู้อย่าไปสนใจนะคะเพราะว่าเราจะเสียใจนะแต่ว่าตอนนี้ประมาณ 2,500 หรือ 2,000 หรือเปล่านั่นแหละแต่ว่าซื้อตอนลด 20% นะคะก็จะได้ราคาถูกหน่อยไม่เสียใจมากถ้ามันลดราคามาถึงสุดท้ายแล้วนะคะก็คือเป็น แปรงแต่งหน้าจาก Zoeva ค่ะตัวนี้ว่าใช้มาแทบจะปีแล้วมั้งเนาะไม่ได้ เอามาพูดถึงเลยแล้วก็จะบอกว่าเป็นทุกวันที่มีการใช้แต่งหน้าคือจะใช้แปรงของ Zoeva ในการแต่งตาทุกวัน แต่ไม่เคยเอามาพูดถึงเลยเมื่อกี้แต่งหน้าก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันควรจะเอามันเป็น favorite ได้แล้วเพราะว่ามัน favorite จริงๆนะคะสำหรับตัวนี้ก็คือแปรงแต่งหน้าของ Zoeva ซึ่งเซตเนี้ยว่าจำไม่ได้ว่ามันมีกี่อันนะเพราะว่า มันมีความใช้มาพักใหญ่แล้วไม่ได้ใช้เต็มเซตมันเท่าไหร่แต่ก็ใช้เกือบทุกอันเลยนะสำหรับอันนี้นะที่รวบรวมได้ก็มีอยู่แค่นี้ ประมาณ8อันแต่น่าจะมีประมาณ10อันนะคะคือเป็นแปรงตาทั้งหมดเลยนะแล้วก็เป็นรุ่นอะไร Rose Gold อะไรสักอย่างราคาอยู่ที่ประมาณ 2,900 นะคะก็ไปดูได้ที่ เว็บ Sephora นะลองเข้าไปดูได้จะบอกว่าราคาสูงมากส่วนตัวคิดว่าแต่พอเวลาใช้แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีจังเลยอยากได้แปรงอะไรเพิ่มเลยอะของ Zoeva คือทำไมแปรงมันถึงได้ดีขนาดนี้เลยรู้สึกอย่างนั้นเลยนะคะเพราะว่า มันเกลี่ยอะไรก็เกลี่ยง่ายเกลี่ยละมุนมากไปหมดเลยอะอันนี้เพิ่งใช้มายังไม่ได้ไปล้างไปเช็ดนะคะก็เนี่ยแบบคือเวลามันมาแบบ เกลี่ยอะไรเงี้ยมันทำให้ทุกอย่างฟุ้งแล้วดูดีใช้เป็นตัวหัวตัดอันนี้ค่ะเขียนคิ้วเกลี่ยคิ้วอย่างเงี้ยทุกวันเลย เป็นประจำคือดีมากอะแบบไม่รู้จะพูดยังไงเลยถ้าอยากจะรู้ว่ามันดีขนาดไหนมันสามารถที่จะไปซื้อแยกได้นะคะอันละประมาณ300บาทซึ่งแปรงคุณภาพประมาณนี้300บาทถือว่าดีจริงๆว่าต้องบอกว่าชอบแปรงของ Zoeva ที่เป็นแปรงตามากกว่าของพวก Real Techniques ซึ่งราคาก็น่าจะพอๆกันนะ อันนี้แต่อาจจะต้องซื้อเต็มเซตหรือว่าอาจจะแยกๆซื้ออะไรประมาณนั้นนะแต่รู้สึกว่าไม่เคยใช้แปรงตาของ อะไรเลยนอกจาก Zoeva ซึ่งจริงๆก็จะมีแปรงของ Real Techniques บ้างแต่ ก็ใช้ได้แต่ไม่ได้ใช้บ่อยนักนะคะจะใช้เป็นตัวนี้ก็จะเช็ดจะล้างใช้ซ้ำอยู่อันเดียวอันนี้นะคะก็จะชอบมากๆเลยโอเคสำหรับวันนี้นะคะว่าก็พูดมาเยอะมากเลยคลิปนี้เอาเป็นว่าจบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับเดือนที่ผ่านมานะคะก็ถ้าได้ของมาใหม่ลองใช้แล้วชอบยังไงก็เดี๋ยวจะมาเมาท์มอยให้ฟังใหม่ในเดือนหน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ